อุมปะลุมปะดุมปะติดู เรื่องมันสุดเศร้าต้องเล่าให้รู้ อุมปะลุมปะดุมปะติดี ถ้ามีสมองต้องฟังให้ทวนที ในลุมปะแลนด์แดนช่ำหวานด้วยพืชพันธุ์ แต่ว่าเมล็ดก็งอกเงยไม่เคยทัน หน้าที่ของฉันคือดูแลให้พอเพียง แล้วนี่ยังไงนายจิก ไปเกลียงเอ้านายไม่เห็นว่าอะไรนี่คงงีบไปไม่ได้ยินเสียง อมปะลุมปะดุมเปตีเด รู้ตัวอีกครั้งฉันนั้นก็ถูกเท หน้าอดสู้เหน็บหนาวและสั่นเทา เฝ้ารอแก้เผ็ดพวกมันกลับไปเป็นพันเท่า พันเท่าเลยเหรอ นายต้องล้อเล่นแน่ๆ ขอย้ำนะ กลับไปเป็นพันเท่า อมปะลุมปะดุมปะติดู ผมยังมีแถมท้ายให้คุณได้รู้ นั่งต่อสักหน่อยไม่ต้องรีบจอน ฟังเพลงจบอุมปะลุมปะกันก่อน อาบาคัสครันช์กลับบ้านไปตามทาง เบนเจอเพื่อนพ้องลอตตี้เบลก็กริ้งกราง เบรฟและรีหวนขึ้นเวทีด้วยความปัง แฟนเก่าได้ดูโชว์เขาอีกครั้ง ขำสกลิ้งแถมปิ๊งอย่างจัง อมปะลุมปะดุมปะติเด คุณนายสครับบิดกับเลเชอร์นั้นชักจะหักเห ขออีกแป๊บเดียวนั่งฟังสักครู่ เดียวไออุมปะลุมปะบอกให้คุณรู้ ผมต้องขอประทานโทษ เครื่องนรกนี่เป็นอะไรของมันเนี่ย จะบอกให้คุณรู้ข้าค่อยยังชั่วหน่อย